เงินเบี้ยผู้สูงอายุ คือมันมีข่าวออกมานะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการปรับเกณฑ์ใหม่นะคะสำหรับผู้สูงอายุแล้วล่ะ คือผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นคนจนน่ะพูดง่ายๆ คือเป็นคนที่แบบรายได้น้อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนรวยแบบไม่ต้องมีหรอกไม่ต้องได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นข่าวแล้วก็มีเหมือนกับโพสต์ใน Facebook ต่อกันมา ซึ่งตรงนี้ก็มีที่เขาพูดกันก็คือว่าจะให้สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้แหละค่ะก็เลยทำให้ทางผู้สูงอายุแตกตื่นว่าอ้าวสิทธินั้นจะหายไปเหรอ แล้วจะไม่ได้เหรอหรือยังไงนะคะ ขอความชัดเจนจากทางท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในฐานะที่ท่านก็เป็นโฆษกของกระทรวงพมด้วย พูดคุยกับท่านเลยนะคะ อยู่ในสายแล้วคุณอนุกูลปีดแก้วค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านโฆษกคะ
ครับสวัสดีครับคุณรัศมน
ค่ะ สรุปแล้วเกณฑ์ในการจ่ายเบี้ยสำหรับผู้สูงอายุนี่ยังเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนยังไงคะ
ครับเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่างเรื่องการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุนะครับเรามีปัญหาเดิมที่ เรื่องของการคืนเบี้ยผู้สูงอายุคงจำกันได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวข้องกับต้องไปแก้ระเบียบมหาดไทยเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุเสียสิทธิ์แล้วเราต้องจ่ายเงินคืนด้วย
อืม
อันนั้นคือขั้นตอนแรกที่เกิดขึ้นเมื่อสักเดือนสองเดือนนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าขณะนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเห็นว่าอ๋อประเด็นผู้สูงอายุเนี่ย อ่าเป็นเรื่องที่ต้อง ตั้งอนุกรรมการนโยบายขึ้นมาศึกษาแล้วล่ะ ก็เลยมีอนุกรรมการศึกษานโยบายเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุขึ้นมาครับ
ค่ะ เอ่อ ศึกษาว่ายังไงคะ
อ่ากัน
ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ศึกษาว่าเอ๊ะ ระบบสวัสดิการเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ย อ่าจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างมอง
อืม
อ่าแนวโน้มการเพิ่มขึ้นหรือการเติมเงินให้เหมาะสมเพิ่มขึ้นยังไงทุกอย่างเนี่ยก็สารตะโดยมีทั้งนักวิชาการผู้แทนส่วนราชการ กระทรวงการคลังหรือกระทรวงมหาดไทยครบหมดเลย
ค่ะ
สามสิบประมาณสามสิบหกท่าน
ค่ะ
ก็มีการประชุมกันคณะผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยก็ตั้งคณะอนุชุดนี้ขึ้นมาก็มาศึกษาในการศึกษาครั้งนั้นก็จะพูดถึง
ค่ะ
นะครับพูดถึงรูปแบบว่ามียังไงบ้างก็มีหนึ่งในนั้นก็พูดถึงว่าเสนอขึ้นมา ที่ที่มีการประชุมกันนะครับแต่จะไม่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
กับการ จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ในปัจจุบันเรื่องนั้นถ้าจะมันเกิดขึ้นต้อง มาไปถามอีกหลายเวที จากนั้นก็ต้องไปคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจากนั้นก็ไปครม.คือต้องมีความเห็นรอบด้าน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสรุปตอนนี้คือเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุยังไม่มีจุดเริ่มต้นที่จะต้องตัดสินใจอะไรแม้แต่อย่างเดียวเลย
อืม
ทุกอย่างผู้สูงอายุยังได้เงินเหมือนเดิมทุกอย่าง ครับผม
ค่ะ แต่ขอถามเป็นความรู้หน่อยได้ไหมคะว่าว่าที่ที่คุยคุยกันอย่างที่ท่านบอกอะคือมันมันมันมีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างคือพอไปดูเสร็จปุ๊บอ่ะหนึ่งด้วยปัจจัยของประเทศไทยแหละมันแนวโน้มทั่วโลกอยู่แล้วเป็นผู้สูงอายุที่ต้องเพิ่มมากขึ้นสองปัจจัยที่ตามมาก็คือเรื่องของกรณีที่เกิดเคสเงินซ้ำซ้อนกันใช่ไหมคะที่ผู้สูงอายุรับ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะแล้ว
อ่าซ้ำซ้อนเนี้ยซ้ำซ้อนเนี้ยอ่า
ค่ะ
อ่าเบื้องต้นซ้ำซ้อนเนี้ยชัดเจนว่า ไปแก้ให้ ผู้สูงอายุได้รับครับ
ได้รับทั้งหมดทุกทางที่เขามีสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ของของคนที่เสียชีวิตไปลูกหลานอะไรของเขาอืม
ใช่ใช่ครับอันนี้ ใช่ถูกถูกถูกต้องถูกต้องครับอันนี้คืออันนี้เสร็จเสร็จสิ้นแล้วแต่ระเบียบยังไม่ได้แก้ ต้องเอาประเด็น
อืม
การหารือย่อยไปเสนอคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติอันนั้นไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเราจะมีปัญหาแค่ผู้สูงอายุจะต้องได้รับการจ่ายเบี้ยคืนกี่คน
ค่ะ
อันนั้นที่ที่จะไปหาตัวเลขกันนะครับ
อ๋อ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่
อันนั้นนั้นประเด็นนั้น
อ่ะข้อทีละประเด็น ประเด็นนี้ก็คือว่า โอเค เขาต้องได้สิทธิ์เต็มที่ ฉะนั้น
ถูกต้องถูกต้องครับ
คนที่จ่ายเงินมากับเราแล้ว เดี๋ยวเราทยอยคืนให้
คืนครับคืนครับตอนนี้กับกรมบัญชีกลางก็นับกันว่ามีกี่ราย อยู่พื้นที่ไหนบ้างมีทั้งอปทปกติมีทั้งรูปแบบพิเศษคือพัทยาและกทมเราก็ดูกันว่าไอ้ระบบตัวเลขที่มันไม่ผิดพลาดระหว่างมหาดไทย กับกรมบัญชีกลางเนี่ยตัวเลขตรงกันไหมตกตกหล่นอะไรบ้างอันนี้ใช้เวลาไม่นานครับแต่ว่าต้องใช้เวลาตรวจสอบความถูกต้องครับผม
ค่ะ ปีนี้น่าจะได้คืนเนาะใช่ไหมคะ ถามเผื่อ
ปีนี้
<laughs> ได้ไหมคะ
ปีนี้คือผมคิดว่าในระยะในระยะเวลาอันสั้นครับเพราะว่างบประมาณอะไรกระทรวงการคลังก็เตรียมรองรับหมดอยู่แล้ว
อืมค่ะ
มาประชุมร่วมกันเรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับผมเป็นประธานเองครับ
ค่ะ แล้วก็ถามถึงถึงในอนาคตข้างหน้า
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าหมายถึงว่าถ้ามันมีมีเงินแบบนี้อีกเขาก็ยังได้รับสิทธิ์ในสิทธิ์ที่เขาได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินผู้สูงอายุด้วย แล้วก็เงินในส่วนของ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่า โอเค
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่ามีอีกอนุกรรมการหนึ่งที่ที่เป็นทำให้ผู้สูงอายุหรือเครือข่ายสับสนเนี่ย
อัน
เนื่องจากว่าเวลาเรา ทำข้อเสนอหรือมีประเด็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ต้องเข้าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่มีท่านรองนายกเป็นประธาน
ค่ะ
ก็ในครั้งนั้นก็คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก็ได้กำหนดให้อนุกรรมการกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปศึกษา
อืม
ว่าทิศทางเรื่องของเงินสนับสนุนการดูแลผู้สูงอายุของประเทศไทยเนี่ย ควรจะมีอะไรมากขึ้นน้อยลงยังไงดูแนวโน้มของ จำนวนผู้สูงอายุ มันจึงมีอีกเวทีหนึ่งเกิดขึ้น
ค่ะ อืม คือ
ก็คืออนุกรรมการนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อ๋อ อ๋อ ที่ได้เล่าไปตอนต้น
ไม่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 เกี่ยวกับการจ่ายคืนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ
อา ค่ะ
อันนั้นอ่ะผู้สูงอายุได้รับแน่นอนเพียงแต่ว่าประมวลตัวเลขเพื่อจ่ายส่วนว่าจะจ่ายภายในคือจ่ายโดยเร็วครับผมมาผมว่านับนับ นับอาจจะ เร็วๆนี้เดือนสองเดือนนี้ครับผมอ่าเร็วๆนี้ครับครับผมได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับ
อาเร็วๆนี้อาได้แน่นอนอา ค่ะ